ย้ำว่าเอเชียนยูธเกมนี่เราเดินทางไปกันเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เริ่มทำการแข่งขันเนี่ยจริงๆพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้
ถูกต้อง
เราเริ่มถ่าย ยี่สิบ ตุลาคม ดังนั้นอัปเดตผลงานผลการแข่งขันของนักกีฬาเยาวชนไทยไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ไปดูกันว่าเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างในช่วงนี้ไปติดตามครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีพิธีเปิดการแข่งขันเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการครับ การแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามาประเทศบาเรนครับ ซึ่งมีกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการนานาชาติบาเรน โดยมีชีคนาเซอร์บินฮามัดอัลคาลิฟะ ผู้แทนพระองค์ของกษัตริย์บาเรนฝ่ายกิจการด้านมนุษยธรรมและเยาวชน และประธานสภาสูงสุดด้านเยาวชนและกีฬา ได้กล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยชีคโจอันบินฮามัดอัลธานี ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกกาตาร์หรือ คิว โอ ซี ก็ได้เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้ ทัพนักกีฬาไทยมีร้อยเอกหญิงชนาทิพย์ซ้อนขำ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์เป็นผู้นำคณะนักกีฬาเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันครับ นี่ครับบรรยากาศก็ถือว่า
อืม
ทำได้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
คือของเรานี่ก็มีชนาทิพย์ซ้อนขำซึ่งโอ้หลายคนนี่คุ้นกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นตอนแรกเริ่มจากการวิ่งคบเพลิง
ครับ
เป็นวิดีโอเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็มาต่อไฟกันในสนามแบบนี้นะคะ การแสดงเมื่อสักครู่ก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ
อืม
นี่
หลายคนก็อาจจะบอกว่ามาตรฐานของโอลิมปิกที่ปารีสนั่นแหละก็ถูกวางเอาไว้นะครับ
ค่ะ
จริงๆการรับส่งต่อ เนี่ย
คบเพลิง
ไม้คบเพลิงนี่ก็ต้องถือว่า
อืม
เป็นหนึ่งใน detail ที่สำคัญนะ
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่ตอนโอลิมปิกที่ปารีสแล้วนะครับ ดังนั้นแต่ละชาติก็พยายามที่จะดีไซน์ออกมาครับ นี่ครับ
เออ
แล้วก็จุด กระถางคบเพลิงอย่างเป็นทางการ โอ้ถือว่าสวยสดงดงามนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
โอ้โฮ
เป็นการ ส่งสัญญาณว่าการแข่งขัน เอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สาม ที่บาเรนเปิดฉากอย่างเป็นทางการครับ นอกเหนือจากร้อยเอกหญิงชนาทิพย์ซ้อนขำแล้วนะครับ ก็ยังมีเด็กชายอธิคุณแสนตา นักกีฬาจักรยานเยาวชนไทย เป็นผู้แทนนักกีฬาไทยฝ่ายชายครับ แล้วก็ณัฐมนการธามนิตนักกีฬาเทควันโด เป็นผู้แทนนักกีฬาไทยฝ่ายหญิง ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจของทัพนักกีฬาไทยในวันแรก คือการลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของกีฬาเทคบอล ที่นักกีฬาไทยทะลุผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทุกรายการ ก็คือมีการชิงชัยกัน ห้า เหรียญทองนะครับ มาจากชายเดี่ยว ชายคู่ หญิงเดี่ยว หญิงคู่ และคู่ผสม โดยทาง T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬาก็จะเริ่มทำการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศเทคบอลตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ก็เรียกว่าอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ เอเชียนยูธเกม นะคะ แล้วก็เราได้เห็นเหล่านักกีฬาของเราที่เดินทางไปแข่งขันกันบางชนิดกีฬาก็เริ่มแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วนภาพบรรยากาศเนี่ยก็จะใช้เบสออนเป็นสีเหลือง
อืม
อ่าอย่างที่เราได้เห็นโชว์จากการแสดงเมื่อสักครู่นี้สวยงามมากนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการแข่งขันค่ะไปตามกันต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่กำลังลุ้นเหรียญรางวัลอยู่ก็คือเทคบอลนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เทคบอลไทยของเราค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ทั้ง ห้า รายการเลยค่ะ การแข่งขันเทคบอลที่ Exhibition World Bahrain Hall รอบรองชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมา เริ่มที่ประเภทชายเดี่ยว ธรรมนูญ โชคกิตติกุลของไทย ลงสนามพบกับนาเซอร์ อัลซาเคอร์จากคูเวตค่ะ แมตช์นี้ธรรมนูญนักกีฬาเทคบอลหนุ่มไทยเล่นได้ครบเครื่อง ทั้งการเสิร์ฟและการขึ้นฟาดทำแต้มเป็นฝ่ายเอาชนะคู่แข่งจากคูเวตไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ เซต คะแนนออกมา สิบสองต่อหนึ่ง และ สิบสองต่อสอง ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับนูรุดีนคัมมาสจากอิรัก ซึ่งทั้งคู่เคยเจอกันมาในรอบแรก และธรรมนูญพ่ายมา หนึ่งต่อสอง เซต โดยในรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มแข่งกันช่วงค่ำวันนี้นะคะ ส่วนในประเภทคู่ผสมรอบรองชนะเลิศค่ะ อนันตโชคงันขุนทศกับจิรัชยาพรเกณฑ์ขุนทศคู่มือหนึ่งของรายการ พบกับบูชางกับชวนเศร้าชวนจากจีน คู่นี้เคยเจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม ปรากฏว่าคู่ผสมเทคบอลไทยเอาชนะมาได้ สองต่อศูนย์ เซตค่ะ และแมตช์นี้อนันตโชคกับจิรัชยาพรของไทยก็ยังประสานงานกันได้อย่างเข้าขา เป็นฝ่ายเอาชนะคู่แข่งจากจีนไป สองต่อศูนย์ เซต สิบสองต่อสอง และ สิบสองต่อสาม ย้ำแค้น พร้อมกับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศพบกับอับดุลฟาเดล อัมเอลายาวี กับนาจิสอัลดูไลมีจากอิรัก ที่ชนะคู่แข่งของมาเลเซียมา สองต่อศูนย์ เซต ต่อกันที่ประเภทชายคู่รอบรองชนะเลิศค่ะ คู่เทคบอลไทยประกอบด้วยกตัญญูโพทองกับเกษดามหาศักดิ์สิทธิ์ พบกับจางเจี้ยงกับหลี่จุนหลินจากจีน เกมการแข่งขันก็ยังเป็นทีมเทคบอลชายคู่ของไทยนะคะ ที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม เป็นฝ่ายเอาชนะไป สองต่อศูนย์ เซต สิบสองต่อสี่ และ สิบสองต่อสี่ เข้าชิงชนะเลิศพบกับคู่นักกีฬาจากอิรักค่ะ พร้อมกันนี้ทีมเทคบอลไทยยังเข้าชิงชนะเลิศได้อีก สอง รายการทั้งในประเภทหญิงเดี่ยวนภัสสรใจคำเอาชนะไซฟาซาโรตัสจากอินโดนีเซียมา สองต่อศูนย์ เซต และประเภทหญิงคู่ พัชวรรณศรีมาวงศ์กับจิรัชยาพรเกณฑ์ขุนทศที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้เช่นกัน สรุปแล้วทีมเทคบอลไทยสามารถเข้าชิงชนะเลิศได้ ห้า รายการนะคะ โดยรอบชิงชนะเลิศคู่แรกจะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง T Sports เจ็ด ที่จะถ่ายทอดสดการแข่งขันด้วยค่ะ เข้าใกล้เหรียญทองเข้าไปทุกทีแล้วนะคะสำหรับเทคบอลนะคะ มีลุ้นกันอ่ะก็ ห้า รายการยังไงเดี๋ยวรอตามเชียร์กันด้วย
ครับ
จะได้ขยับตารางเหรียญคะแนนกันนะคะ
คืนวันนี้นะตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับส่งตรงจากบาเรนเลยครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของโต๊ะเล็กฟุตซอลกันบ้างนะครับโดยล่าสุดเอลอยอลอนโซออกมาเปิดใจหลังซ้อมวันแรกที่บาเรนครับโดยไม่เข้าใจเหตุที่ไร้สิทธิ์ซ้อมในสนามแข่งขันจริง
อืม
เอลอยอลอนโซหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีได้สัมภาษณ์หลังนำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่บูไดวาสปอร์ตคลับที่เมืองมานามาประเทศบาเรนก่อนจะประเดิมในศึกเอเชียนยูธเกมส์สองพันยี่สิบห้า อลองโซให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ซ้อมในสนามซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราจำเป็นต้องสัมผัสบรรยากาศในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ความรู้สึกของลูกฟุตบอลครับหลังจากเดินทางไกลและเมื่อวานเราก็ไม่ได้ซ้อมเลยซึ่งถึงตรงนี้เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีขึ้นเพราะนักเตะได้ทำตามที่เราเตรียมไว้ เราซ้อมในหลายสถานการณ์ที่ต่างไปค่อยๆเตรียมทีมเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมแรก อย่างไรก็ตามเฮดโค้ชชาวสเปนยังยอมรับว่ายังไม่เข้าใจเหตุผลที่ทีมไม่สามารถซ้อมในสนามหลักก็คือคาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์ซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริง โดยเจ้าตัวบอกว่าผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ซึ่งควรจะเป็น Official Training ของทัวร์นาเมนต์ถึงไม่อนุญาตให้ซ้อมในสนามการแข่งขันจริง ที่เป็นปาเก้นะครับเพราะว่าเรื่องพื้นเนี่ยสำคัญมากนะครับครั้งนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่และสำคัญเราได้ซ้อมในพื้นสนามยางซึ่งตามตารางมีเพียงบาเรนและอิหร่านที่ได้ซ้อมในสนามจริงซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมผู้จัดการทีมโดยคิดว่าเราอาจจะขอความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วย อย่างไรก็ตามเราก็ต้องปรับตัวให้ได้ตอนนี้เราซ้อมในสนามที่พื้นต่างกันก็ยังดีปกติซ้อมปาเก้ที่ เอฟ เอ Thailand อยู่แล้วนะครับนี่แหละครับ
อืม
คือบางทีเรื่องพื้นสนามนี่สำคัญมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าการได้ซ้อมที่คาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์เนี่ยยังไงมันก็เหมือนปรับคุ้นชินได้เหมือนกับสนามใหญ่อะครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ไม่ว่าเวลาเราจะไปเล่นต่างประเทศหรือว่า ทีมต่างแดนมาเยือนเราเนี่ยมันก็ต้องมีสักวันนึงที่เป็น
อืม
Official Training
ค่ะ
ที่เขาจะต้องได้ไปซ้อมที่ราชมังคลาเช่นเดียวกับฟุตซอลเหมือนกันนะครับมันมีบรรยากาศของฮอลล์ด้วย
อืม
บรรยากาศของพื้นสนามพื้นยางหรือปาเก้หรือแม้กระทั่งการทำความเข้าใจกับลูกฟุตซอลนะครับซึ่งเอาล่ะมันมีมาตรฐานที่อาจจะมีมาตรฐานกลางอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าการที่ได้ซ้อมกับลูกฟุตซอลที่เขาจะใช้จริงๆเนี่ยในทัวร์นาเมนต์เนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราก็จะคุ้นเคยมากยิ่งขึ้นล่ะครับ
อืม อืม อ่ะ โอเค ยังไงก็ส่งกำลังใจนะคะ หวังว่าจะพร้อมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ เสียดายที่ไม่ได้ซ้อมสนามจริงนะ
ครับอืมจริงๆก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ยังมีโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ไล่เรียงกันหน่อย
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ตุลาคมไทยจะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยแล้วก็รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมเจอกับคีร์กิสถานในเวลา สิบเก้านาฬิกา
อืม
และ ยี่สิบหก ตุลาคมเจออิหร่านในเวลาเที่ยงคืนนะครับก็คือ คืนวันที่ ยี่สิบหกนั่นแหละ
ค่ะ
ต่อเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็เท่ากับว่าแข่ง สาม วันติดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
แล้วก็คืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก็ตามลุ้นตามเชียร์ทีม ฟุตซอลไทยนะครับชุดนี้ก็เป็นเฮดโค้ชชาวสเปนเช่นเดียวกันแม้ว่าจะเป็นชุดเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูตารางเหรียญการแข่งขันกันสักหน่อยนะคะ เพิ่งเริ่มต้นการแข่งขันมาไม่นานตอนนี้ อุซเบกิสถานคว้าไป ห้า เหรียญทองแล้วค่ะ พร้อมกับอีก หนึ่ง เหรียญทองแดงนะคะ ในอันดับหนึ่ง อินโดนีเซียค่ะ คว้ามา หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับสาม คว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญทองค่ะ ยังมีอิหร่าน คีร์กิสถานที่อยู่ในอันดับสี่ อันดับห้านะคะ ส่วนไทยเราตอนนี้เดี๋ยวลุ้นเหรียญรางวัลกัน
ครับ
ยังมีกีฬาเทคบอลนะคะที่สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศกันได้
อืม
ก็หวังว่าจะคว้าเหรียญรางวัลมาฝากพี่น้องชาวไทยกันได้นะคะ ส่วนโปรแกรมการถ่ายทอดสดค่ะสำหรับเอเชียนยูธเกมในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ วันหยุดด้วยใครอยู่ก็ อยู่บ้านเปิด T Sports เจ็ด เชียร์นักกีฬากันได้เริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะมีการแข่งขันไตรกีฬาชายนะคะ มีกอล์ฟด้วยนะคะ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาค่ะ จะมีเทคบอลเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ ส่วน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการแข่งขันกรีฑาค่ะ
อืม เท่ากับว่าเราลุ้นเหรียญแรกแล้วก็ลุ้นเหรียญทองแรกนะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับดังนั้นใครไม่ได้วางแผนไปไหนก็เปิด
ค่ะ อืม
T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬายาวๆนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า สิบโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วก็ลุ้นทัพนักกีฬาเยาวชนไทยไปจนถึงช่วงค่ำๆได้เลยครับ